สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีใช้ยาพ่น Avamys ซึ่งประกอบด้วยตัวยาฟลูติคาโซนฟูโรเอตเป็นสเตียรอยด์ การเตรียมเครื่องมือเมื่อใช้ยาครั้งแรก 1. เขย่าขวดยาขึ้นลงประมาณ 10 ครั้งขณะปิดฝา การเขย่าขวดยาจะทำให้น้ำยาเหลวขึ้น เมื่อกดใช้จะได้ยาที่เป็นฝอยละอองฟุ้งทั่วโพรงจมูก 2. เปิดฝาครอบขวดยา 3. ทดลองกดแป้นยาด้านข้างอย่างน้อย 3-4 ครั้ง ขณะขวดยาตั้งตรง จนเห็นเป็นละอองฝอยสม่ำเสมอ แสดงว่าพร้อมใช้งาน การทดลองกดแป้นยาด้านข้าง ให้ทำแค่ตอนใช้งานครั้งแรกเท่านั้น หากไม่ได้ใช้งานครั้งแรกแล้ว ไม่ต้องกดแป้นยาด้านข้าง 3-4 ครั้ง วิธีการใช้ยาพ่นจมูก 1. เขย่าขวดให้ยากระจายตัว และเปิดฝาขวดออก 2. สั่งน้ำมูกเพื่อให้จมูกโล่ง หรือล้างจมูกก่อนพ่นยา 3. ก้มศีรษะไปข้างหน้าเล็กน้อย สอดปลายขวดเข้าปลายจมูก โดยหันส่วนปลายของหัวพ่นยาออกจากด้านข้างจมูก ห่างจากจุดกึ่งกลางของสันจมูก 4. กดแป้นยาหนึ่งครั้งพร้อมสูดลมหายใจเข้าทางจมูก 5. นำปลายหัวพ่นออกพร้อมกับหายใจออกทางปาก 6. ทำซ้ำตั้งแต่ข้อ 3 ถึง 5 เพื่อพ่นยาในรูจมูกอีกข้างหนึ่ง 7. หากแพทย์สั่งให้พ่นจมูกข้างละสองครั้ง ให้ทำซ้ำตั้งแต่ข้อ 3 ถึง 6 วิธีทำความสะอาด หลังใช้ยาให้เช็ดปลายขวดและด้านในฝาขวดด้วยกระดาษชำระหรือผ้าแห้ง โดยไม่ต้องใช้น้ำหรือน้ำยาทำความสะอาด ปิดฝาครอบขวดยาทุกครั้งหลังจากใช้งานเพื่อป้องกันฝุ่น คำแนะนำเพิ่มเติม ตรวจสอบดูว่ายังมียาเหลืออยู่ผ่านช่องด้านข้าง ถ้าระดับยาต่ำมากอาจทำให้เครื่องพ่นไม่ทำงาน ห้ามเก็บยาไว้ในตู้เย็นหรือช่องแช่แข็ง เมื่อพ่นจมูกเสร็จให้กลั้วปากกลั้วคอด้วยน้ำสะอาดทุกครั้ง เนื่องจากยาเป็นสเตียรอยด์